ยังมหกรรมแสดงและจำหน่าย สินค้าเกษตร เกษตรแปรรูป และอุตสาหกรรมเกษตรกลุ่มภาคกลางปริมณฑล วันที่สี่ ถึงวันที่แปดเดือนมิถุนายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบโมงเช้าถึง สามทุ่มที่ลานโปรโมชั่น ชั้นหนึ่ง ศูนย์การค้าเซ็นทรัลศาลายา จัง ปะหอ ปะทม พบกับสินค้าดี ผลิตภัณฑ์เด่นธุรกิจดัง จากจังหวัดปะปะปะทม จังหวัดนนทบุรี จังหวัดปทุมธานี และจังหวัดสมุทรปราการ อาทิสินค้าเกษตรอัตลักษณ์พื้นถิ่น สินค้าเกษตร ปลอดภัยสินค้าแฟชั่น และไลฟ์สไตล์ ส่งตรงจากผู้ผลิต มีร้านค้าผู้ประกอบการ ออกร้านดังต่อไปนี้ นนทุมธานีบ้านพัฒนาสมุนไพร เจษมน ยำแหนมข้าวหอมปทุมทอดปั้นขลิบนิตยา สาคูต้น สุขใจหมี่กรอบ สมุนไพรสูตรโบราณ คัญญนันท์ผ้ามัดย้อม บ้านแม่เย็น แป้งน้ำเย็น และสเปรย์ปรับอากาศ อาพลดี วิสาหกิจชุมชนกลุ่มกระเป๋าหนังแท้ วิสาหกิจชุมชนรวงข้าว บริษัทนอร์ทเอเชียคอร์ปอเรชั่น จำกัด แม่หินกระสิงโต ร้านโกชิ แม่ก่อนไทยอิน ลุงใหม่ อร่อยจัง บริษัทไทยแบล็คฮอสไวเนอรี่ จำกัด ชินเองใบอ้อยเอง อัตมาสิ กระเป๋าผ้ากันน้ำแฮปปี้จูสน้ำ อะโวคาโด นนทบุรีซุปเปอร์แฮร์สแลวยิม โอมู สุภาพดีเสื้อผ้าสำเร็จรูป คอตอนเชียว บีบีเจมจูเวอรี่ ป้าทาน บริษัททิปคนหนึ่งอีกหนึ่งตัวหนึ่งก็เด็ด จุตามา สิรินกระเป๋าแก้ว บริษัทสัตบงชะ ตราบัวแดง สมุนไพรไทย จันโสม บริษัทโอทอตาสปปลาย จำกัด สมุนไพรผู้มันตราวออดกรีนฟิตวิสาหกิจชุมชน สมุนไพรแก้วภูผา บนสัตว์ดีสกลา เจนทำกับรองบอกนิดมาดีจอ นักวันนังเต็งก็ละ โอดะ สั้นเซนเตอร์ติติ้งปลาลำว่า สิงโกดา นางคองเปิดโม บ้านสวนปันแป้งปันสินตาดาจีนาชอบเสื้อปักมือแม่โม ปราณีผ้าไทยแปรรูป รวมสตรีพิการเพื่อภาคพัฒนา บ้านลานแหลมจากสารผักตบชวา มินตีนายที่ผลิตภัณฑ์จากผ้าและงานปักส้มโอซูนประวิตรเครื่องสำอางสมุนไพรเตวา ขนมบาบินลุงเน่งงองทรงอาหาบเกียรติบริษัทบ้านเพลินฟูดจำกัด ผักตอบปลาไผ่เอียดมีกอบใบปลูก แม่ผมเอง ลมพัดประตันยอดโนชื่นชมหัดคุกกันมันชุมชนลาวครั้ง บ้านดอนนุ ปลากัดดีไซน์พิพัฒน์รุงจูเวอรี่กระดอมก่อน ก่อนมนองโบปรานเสือสิมีมนเครื่องหนัง วิสาหกิจชุมชนหุ่นลูป่า ผลิตภัณฑ์ผักเคลือบยางพารา ชวกรหุ่นขี้ผึ้ง รองเท้านางแท้นันหลอก ย้วยยัวน้ำปลาหวานสายพินเชิงหนัง ชูโลโฮมเมดบายซอเทียม ยำปลาทูแซก สยามปุงซอ มัดยอครอบดีชู นาโนวะเตเยย บุกิสังโคลมาสิงพุทโนนายังกันสวงทรงโหในเลย แด่มงทิพแค่แท้จีโตสูนินทาสายกิจโนสุ ปนมุระ เปาะบ้าน สมุดความนาน ลดตังพางปูนา มวนสุนนว่างแปกลงตาตาเจนนายสว่างตามเท้ากา ปุงปกอัตโนคาด เคยไม่จาก วันที่สติงเคมีต่ออันนิตาฟางไปเฮวลุงโมวิสาหกิจชุมชนมาเช บ้านเอ็นทิน ปลาสองกา บริกรรมสูงกา ฟงจำตันขลุงเบียงตังบัวเจงเงียลี โมระบุมา สินไอ อียานเชียนผู้ชายไม่นอลุ เสดียงตัก เจียยัน ลันดอแทงสุสงตะพา บริษัทบลงไทยเอ็นการ จังกัน อิปปาคา กระปากากา เสื่อมดากาม นอกปังคา